สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา เอา ไก่กรอบเขียวหวานของ KFC นะที่หายไปนานนะครับ กลับมาให้ดูกันนะเขากลับมาขายอีกแล้ว นะครับ ราคาเนี่ยจะเป็น ร้อยสามสิบเออหกสิบห้าบาทต่อถ้วยอย่างนี้เขาไม่ได้เสิร์ฟเป็นกล่องแล้วนะ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยก็ ข้าวกลายเป็นโบอย่างนี้หมดแล้วเขาเรียก โบเขียวหวานนะครับ สั่งมาสองเผื่อคุณศรีภรรยาอยากลองด้วย ก็รวมเป็นร้อยสามสิบบาทนะ แล้วก็สั่งไก่ทอดมาหนึ่งชิ้น รวมค่าส่งรวมทุกอย่างแล้วก็เป็น เท่าไหร่ไม่รู้ผมใส่ส่วนลดไปอีก ยี่สิบเอ็ด บาทที่สะสมแต้มไว้ รวมเป็น ร้อยแปดสิบหก บาท แกะมือเดียวจะลำบากหน่อยนะ อืม มาเป็นอย่างนี้ นี่เขามีช้อนกับส้อมมาให้นะ โอ้แต่ข้าวเขาเปลี่ยนไม่ใช่เป็นข้าวสวยแล้วครับ เป็น ข้าวที่เหมือนกับคลุกเขียวหวานมาเลยนะ แล้วก็ไก่เป็นชิ้นๆ เล็กๆ เหมือนไก่ป๊อป ไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่ จะมาเป็นชิ้นใหญ่เลย เดี๋ยวลองชิมดูสิ อืม อืม มันก็คล้ายๆของเดิมนะครับ แต่มันจะติดหวานนะ ไม่ไม่ไม่เผ็ดเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็คลุกมาแล้วด้วย ชิมพร้อมไก่ อืม ผมว่า แบบเดิมอร่อยกว่านะ แบบนี้ มัน ไม่ได้รับความเข้มข้นจัดๆ ของข้าวกับแกงแบบเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่ามันเป็นคอนทราสต์ระหว่างข้าวที่ ก็ให้รสข้าวจืดๆกับน้ำแกงที่เผ็ดๆราดลงไปนะฮะ แต่ว่าพอคลุกมาแล้วมันจะเป็นอีกอารมณ์ให้เรานึกถึง ผัดกะเพราราดข้าวกับผัดกะเพราคลุกข้าวอ่ะมันจะต่างกัน ผัดกะเพราราดข้าวรสจะเข้มข้นกว่า ก็โอเค มีกลับมาเป็นตัวเลือก หกสิบห้าบาท นะ สองถ้วยก็ร้อยสามสิบบาท อืม ก็มีผักมาให้ มีข้าวโพด มีแครอท ถั่วลันเตานะครับ เมื่อก่อนจะมาแต่ถั่วลันเตาอยู่ในน้ำแกง มาแบบนี้ก็ดีอ่ะ ได้กินผักด้วย มีเยอะพอสมควร ใช้ได้ นี่เขี่ยดูด้านข้างก็จะเจอผักอีก อืม ตามนั้นแหละครับ เมื่อก่อนจะเข้มข้นกว่านี้ แต่ก็ยังดี มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ใครชอบทานแกงก็ทานได้ แต่จะติดหวานอยู่ แล้วก็แกงไม่ได้ข้นเหมือนเมื่อก่อน รสอาจจะไม่ได้เต็มเหนียวเหมือนแบบนั้นมากนะ ก็ แบ่งๆกัน ใครจะบอกว่ามีขายอีกแล้ว โอเคนะครับ สวัสดี